เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา
วันที่ชาติและองค์ราชา มวลประชาอยู่มาพ้น
คุณค่ะอาจารย์บัญชาคะ เอ่อจริงๆที่อาจารย์พูดไปเนี่ยว่าจะเป็นเรื่องของปรับปรุงท่อรวบรวมน้ำหรือว่าอุโมงค์รวบรวมน้ำหลัก คือแม้ว่า ระบบขนส่งมวลชนจะเสร็จภายในอีกสองปีหรือห้าปีแต่ว่า ท่านผู้ว่าท่านอยู่ถึงปีหน้าเนี่ยค่ะอาจารย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้มันเป็นเรื่องของอนาคตนะคะท่านก็อยู่ไปถึงปีหน้าท่านก็ สบายแล้วนะคะ ในส่วนของการใช้งบประมาณนะคะให้ข้อมูลเพิ่มเติมเอ่อจริงๆแล้วกทมได้มีการเบิกใช้งบประมาณ จากข้อมูลของปีห้าแปดนะคะงบประมาณในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันและแก้ไขปัญหาน้ำท่วมนี้มากกว่าปีห้าเจ็ดนะคะในปีห้าเจ็ดมีประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาทในปีห้าแปดได้ไปประมาณ สองพันสี่ร้อย ล้านบาทนะคะ สิ่งที่ระบุว่าจะมีการใช้ก็คือใช้กับงานสารสนเทศประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบล้านบาท ใช้กับงานเครื่องจักรกลประมาณสองร้อยสิบล้านบาทนะคะหลักๆที่ใช้มากๆก็คืองานระบบท่อระบายน้ำใช้ประมาณ สี่ร้อยหกสิบล้านบาทงานระบบคลองอีกห้าร้อยยี่สิบล้านบาทอันนี้เป็นตัวเลขกลมๆนะคะแล้วก็งานระบบอาคารบังคับน้ำประมาณ เจ็ดร้อยกว่าล้านบาท อันนี้เป็นของปีห้าแปดซึ่ง งานหลายๆส่วนเนี่ยไม่ใช่เป็นงานระยะสั้นนะคะมันควรจะเห็นผลมาถึงปีห้าเก้าด้วยแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าปัญหาทุกอย่างเป็นปัญหาเฉพาะหน้าที่ต้องแก้ไข ก็อยากจะเรียนถามเหมือนกันว่าไอ้งบที่เราใช้ตั้งแต่ปีห้าเจ็ด ห้าแปดทั้งหลายเนี่ยไม่แน่ใจว่ามันจะไปเห็นผลเมื่อไหร่หรือมันจะมีวันที่จะเห็นผลหรือเปล่านะคะ ในส่วนของแผนมาตรการของกรุงเทพมหานครหรือเอ่อโดยทั่วๆไปนะคะมาตรการก็มีอยู่สองส่วนอันที่หนึ่งมาตรการใช้สิ่งก่อสร้างอันที่สองมาตรการไม่ใช้สิ่งก่อสร้างตอบอาจารย์บัญชานิดนึงว่าในส่วนของมาตรการใช้สิ่งก่อสร้างนั้นกทมนะคะได้มีการยกระดับพื้นดินบางแห่ง แล้วก็ใช้ระบบของการบริหารจัดการที่เรียกว่า POLDER System ก็คือมีการกำหนดพื้นที่อ่อนไหวซึ่งกทมกำหนดไว้ทั้งหมด ยี่สิบ พื้นที่อ่อนไหว แปลกใจนิดนึงว่าพื้นที่แรกที่มีการกล่าวอ้างถึงคือ พื้นที่น้ำท่วมดอนเมือง ดอนเมืองค่ะแต่เป็นพื้นที่อ่อนไหวในการ จัดการน้ำท่วมนะคะต้องหันมาขอความรู้จากท่านอาจารย์teekawuthค่ะอาจารย์คะในส่วนของ polder เนี่ยแม้ว่ามีการกำหนดพื้นที่อ่อนไหวของกรุงเทพมหานครแล้วแต่มันก็อ่อนไหวแล้วมันก็อ่อนทุกรอบแล้วมันก็ท่วมทุกรอบ จริงๆแล้วปัญหามันอยู่ที่ อะไรแล้วอาจารย์คิดว่ามันต้องทำยังไงคะอาจารย์
ก่อนอื่นขอ กล่าวถึงระบบ พื้นที่ปิดล้อมหรือเรียกว่า polder นะครับก่อนว่าทำไมต้องเป็นอย่างนี้นะครับนะฮะก็คือเห็นว่าถ้าดูในพื้นที่ลุ่มต่ำทั้งหลายเนี่ย ในลักษณะทั่วไปแล้วเนี่ยพื้นที่ลุ่มต่ำเนี่ยเราไม่สามารถใช้ในลักษณะของการระบายด้วย gravity ได้เพียงอย่างเดียวนะครับ ยกตัวอย่างถ้าย่อเล็กลงมาเลยเอานิคมนิคมนี่ก็ไม่สามารถที่จะไปถมดินทั้งนิคมได้เพราะแนวทางหนึ่งก็คือต้องมีคันปิดล้อมนะครับแล้วก็ทำการสูบน้ำออกอันนี้เป็น เป็นสาเหตุหลักที่ต้องใช้ระบบคันปิดล้อมนะครับแล้วยิ่งใหญ่ในกทมเนี่ยนะครับพื้นที่ขนาดใหญ่ถ้าเราไม่มีคันปิดล้อมเนี่ยมันก็จะท่วมทั้งพื้นที่กทมเลยนั่นที่หนึ่งเนื่องจากเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับแล้วข้อจำกัดในเรื่องการออกแบบขอย้อนนิดหนึ่งนะครับที่อาจารย์บัญชาพูดถึงว่าใช้สองปีหรือห้าปีเนี่ยคือตอนนี้เห็นว่าในกทมจากความจำกัดเนี่ยอยู่ที่การเงื่อนไขออกแบบอยู่ที่สองปี สองปีก็คือโอกาสที่จะท่วมพูดง่ายภาษาชาวบ้านก็คือท่วมปีเว้นปีละนะครับทำไมต้องเป็นอย่างนั้นคลองทั้งหลายที่เรามีมาสมัยก่อนมีอยู่ หนึ่งพันสองร้อย คลองตอนนี้เหลือสองร้อยคลอง สองร้อยคลองที่ว่าก็เต็มไปด้วยตึกอาคารพาณิชย์สองข้างใช่ไหมครับขยายคลองได้ไหมไม่ได้ นะฮะนี่นี่คือสภาพความจำกัดที่ต้องเป็นสองปีนะฮะการทรุดตัวอะไรต่างหลายท่านอาจจะไม่รู้ว่าบางพื้นที่ก็คืออยู่ใต้บาดาลนะรามคำแหงประมาณลบห้าสิบเซนจากระดับน้ำทะเลกลาง ซึ่งกทมตรงนี้เพื่อจะให้สะดวกการทำงานหรือปกปิดเลยหรือเปล่ากทมจะใช้ค่าระดับซึ่งเรียกว่า บี เอ็ม เอ เขาจะบวกเข้าไปอีก สามสิบห้าจุดศูนย์สาม ก็คือไม่มีติดลบอันนี้ขอย้อนนิดมาตรงนี้นะครับก็คือต้องยอมรับพื้นที่ตรงนี้เพราะฉะนั้นแนวทางที่มาก็คือเป็นพื้นที่คันปิดล้อมแบ่งออกเป็นส่วนๆไม่ให้จมไปทั้งกรุงเทพมหานครนะครับที่ผ่านมาหลักการตรงนี้ผมเห็นด้วยนะครับแต่หลักการอย่างนี้จะเห็นว่าต้องอยู่ที่การบริหารจัดการนะครับจะเห็นว่าถ้าย้อนกลับไปก่อนผู้ว่าคนนี้สมัยก่อนเนี่ยก็จะถือเกณฑ์ว่าพื้นที่ไหนนี่ ในคัน ในคันปิดล้อมไหนเนี่ย ท่วมนานสิบห้านาทีก็ทำการโยกย้าย หรือทำการอาจจะเรียกง่ายๆคือภาษาชาวบ้านว่าคือทอย ทอยเพื่อจะเตรียมรอระบายลงนี่เป็นระบบจาก existing ก็คืออาคารรับน้ำทั้งหลายที่อาจารย์บัญชาพูดถึงเนี่ยสามารถที่ส่งลงคลองไปได้โดยไม่ต้องพึ่งอุโมงค์ยักษ์นะครับถ้าจัดการดีๆในอดีตที่ผ่านมาเห็นว่า ถึงแม้ยังไม่มีระบบที่ทันสมัยต่างๆเนี่ยแต่ถ้ามีเจ้าภาพจัดการ ขีดเส้นใต้ตรงที่ว่าต้องมีการจัดการเราก็ผ่านมาได้โดยที่ไม่เห็นสาหัสแล้วก็ไม่ต้องโยนไปที่เจ้าขยะนะฮะพอโยนขยะผมก็สงสัยอีกว่า ขยะใครรับผิดชอบครับกทมใช่ไหมครับนะฮะซึ่งผมว่าไม่น่าจะเป็นขยะจนมันผมนั่งนึกว่าถ้าเราเก็บขยะหมดจะท่วมไหม ถ้าไม่มีบริหารจัดการคันปิดล้อมแล้วเนี่ยท่วมแน่นอนครับ นะก็คือท่วมแล้วก็รอระบายผมไม่อยากให้ ไม่อยากคำนี้นะผมก็สอนอุทกวิทยามาหลายปีไฮดรอลิกหลายปีศัพท์นี้ไม่เคยอยู่ในระบบของวิชาอุทกวิทยาเลยคือรอระบายนะรอระบายมันเหมือนไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเดี๋ยวมันก็แห้งเองนะครับอันนี้ขอพูดถึง คันปิดล้อมที่ต้องมาที่เน้นเรื่องการเพราะที่ผ่านมาก็เห็นว่า ขาดการจัดการโดยเฉพาะ ช่วงสมัยหลังเนี่ยที่เรามีผู้ว่าในระบบเลือกตั้งเนี่ยนะผมไม่ทราบว่าตรงนี้มันดีไม่ดีแต่ว่าเห็นว่าพอไม่จัดการเนี่ยทุกอย่างก็จะมาเกิดแล้วอย่างเราก็มีจ้างบริษัทที่ปรึกษานะฮะที่ปรึกษาก็ออกมาตอบสนองตามเจ้าของโครงการก็เลยกลายเป็นว่าหกสิบมิลลิเมตรใช้เวลาสามชั่วโมง โอ้อันนี้ผมตกใจเลยเราต้องทนสามชั่วโมงหรือเปล่าตกเจ็ดสิบก็คือท่วมนะต้องยอมรับไหม นะ ผมว่าไม่น่าจะใช่เพราะฉะนั้นที่ปรึกษาควรชี้แจงแล้วอย่างหนึ่งโอ้โหระบบทันสมัยมากใช้โมเดลรันได้ทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับ ก็ควรจะตอบได้ว่าจุดเสี่ยงภัยอยู่ตรงไหนแต่ปรากฏว่าผมเชื่อว่าเราก็รู้พร้อมกับทางหน่วยงานของท่านเลยเช้าขึ้นมาขึ้นมาเลยหนึ่งตารางใช่ไหมสามสิบแห่ง นะครับก็กลายเป็นเหมือนไทยอะไรเลยเองก็ไม่เห็นจะเป็นต้องจ้างที่ปรึกษานะผมรอท่วมแล้วก็ไป ไล่ตามกันหรือเปล่านะครับตรงนี้ก็อยากอยากให้ดูตรงนี้นิดนะครับ แล้วมาดูประเด็นอันหนึ่งที่ผมมองเห็นคือขาดการจัดการนะฮะขาดการส่งน้ำต่อไปต่างๆอุโมงค์ยักษ์ไม่ใช่แนวทางปัญหานะครับอุโมงค์ยักษ์ผมคิดว่ามีความจำกัดด้วยซ้ำไปมีข้อจำกัดอะไรบ้าง อย่างที่ ท่านบัญชาพูดถึง พูดถึงเรื่องระบบขนส่งแต่จริงหนักกว่านั้นอีกครับ เรามีคำสั่งครม.ในพื้นที่ ยี่สิบห้า ตารางกิโลเมตรระบบรถไฟฟ้าต้องลงดินทั้งหมดนะครับ อันนี้เลยผมเป็นกรรมการ อี เอ อยู่หลายปีก็เห็นถึงประเด็นปัญหานี้เพราะฉะนั้นถ้าไม่จัดการร่วมกัน อันหนึ่งก็เห็นคือข้อก็คือแต่ละคนใครแค่ทำทำนะผมคิดสุดท้ายมีระบบที่อ้างว่าดีทั้งหมดแต่คนละส่วนก็คือหายนะเลยนะครับคือขนาดรถไฟฟ้าบางทียังต่อไม่ได้ขาดหนึ่งกิโลใช่ไหมเห็นไหมคือทำทีละส่วน นะครับแต่ทีนี้ใน interfere กันตรงยี่สิบห้าตารางกิโลเมตรเนี่ยต้องลงดินเนี่ย ได้คุยกันแล้วอย่าง นะครับ นะ หลายอย่างที่ไม่ได้คุยกันหน่วยงานที่ไม่มีรถไฟฟ้าก็ไปนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่น่ากลัวกทมก็จะเอาไฟฟ้าลงดินอีกใช่ไหมครับ ไฟฟ้าลงดินเนี่ยนะครับเจอน้ำท่วม เป็นไง นะครับอันนี้มีตัวอย่างไหมมีหาดใหญ่ซึ่งท่วมไม่เกินสามวันเนี่ยนะฮะพอท่วมปุ๊บระบบทุกอย่างต้องตัดเลยเพราะไฟรั่วไฟช็อตซึ่งตัวนี้เราก็ไม่คุยกันอีกนะครับคือทุกๆอย่างไม่ขาดการที่ให้ประชาชนรับรู้ อย่าว่าแต่ พี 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 เลย P Public Hearing ยังไม่ได้เลยนะครับผมเชื่อว่าหลายท่านไม่รู้ว่าเรามีคันเป็ดคันปิดล้อมยี่สิบกว่าคัน ไม่ทราบใช่ไหมอุโมงค์ยักษ์ ทำหน้าที่อะไร ป่านนี้ผมก็เราก็ใส่เดาๆกันซึ่งผมก็อยู่ทางนี้ผมก็เดาอีกนะฮะ ก็เดาไปว่าเพราะท่านขี้เกียจไล่คลองท่านก็ทำอุโมงค์ใต้คลอง แล้วเอาน้ำจากคลองลงนะฮะ แล้วก็กระทบไปทั่วใช่ไหมนะฮะที่ต้องทำอุโมงค์ใต้คลองทุกอันเลย นะฮะถึงจะสำเร็จผล ทีนี้ท่านคิดอย่างนั้นท่านเคยชี้แจงไหมแล้วระยะผ่านตรงนี้ท่านจะทำยังไง ผมเห็นว่าถ้าแยกทำนี่คือหายนะ ทำไมไม่คุยรวมกันนะในหน่วยงานรวมระหว่างระบบคมนาคม ระบบ สื่อสารนะฮะซึ่งตรงนี้มีปัญหาทั้งสิ้น ระบบ การประปาอะไรต่างๆไม่ได้คุยกันเลยนะครับตอนนี้จะไปยังไงจะฝากไว้ไหนล่ะ นะฮะนี่คือคือหายนะที่มองเห็นตอนนี้ สุขุมวิทเนี่ยตรงนี้ดูหายนะไหมตอนนี้ ทำอะไรได้ไหม ประปารั่วจะซ่อมทำไงไหมอะไรเนี่ยนะฮะก็จะสะท้อนถึงการที่ไม่ร่วมกันผมคิดว่าต้องคุยอุโมงค์ยักษ์ไหมผมก็เห็นที่เดียวที่นี่ในโลกนะครับ ที่อื่นจะเห็นว่าอุโมงค์ยักษ์ทำได้ไหมปกติก็จะเป็นอุโมงค์รวมเรียกว่า common conduct เนี่ยนะครับก็คือในอุโมงค์ก็จะมีรางระบายน้ำนะครับก็น่าจะเป็นระบบป้องกันทั้งหมดนะฮะแล้วในอุโมงค์ก็จะมีอะไรประปาไฟฟ้าหรือ optic fiber ทั้งหลายเยอะแยะหมดเลยนะฮะนะทีนี้ถ้าใครใครทำทำ คุณลองเห็นดูว่าหายนะต่อไปจะบอกว่าไงโอ้เราโชคไม่ดีที่เกิด ที่กรุงเทพหรือเปล่านะ ดอยก็ไม่ได้แล้วเพราะดอยไม่มีต้นไม้แล้วจะไปอยู่ตรงไหนนะนะครับนะอันนี้ก็เป็นสิ่งอันหนึ่งทีนี้มาขอพูดในประเด็นอีกอันหนึ่งคันปิดล้อมทุกคนยอมรับแล้วใช่ไหมครับว่าพื้นที่ลุ่มต่ำก็เป็นวิธีที่ดีที่สุดอันหนึ่งแต่บริหารจัดการดูแลตลอดใช้เวลามากนะครับขยะก็ดูแต่ก่อนมาอะไรต่างๆนะครับที่ผ่านมาถามว่าทำได้ไหม ปลายปีห้าเจ็ดหลังจากคอสอชอ ทหารเป็นเจ้าภาพ ห้าเจ็ดผลมากกว่านี้ ทหารนั่งหัวโต๊ะ จี้เลยว่าแจ้งวัฒนะมีอย่างปั๊มต้องรอเชิญปั๊มนะปั๊มต้องอัญเชิญนะครับลำลูกกามีอย่างเห็นว่ามันต้องต่อเนื่องกัน ระบบแยกระหว่างกรุงเทพกับปทุมผมบ้านอยู่ปทุมนี่ผมก็สวยทุกทีเลยปตลคลองสองปิดตลอดครับเปิดอยู่สิบเซน นะฮะ อ่าลำลูกกาบอกมีครับมีแผนแล้วปั๊มซื้อปีหน้าโดนด่าไปท่านทหารก็เลยบอกว่าเป็นไงใครจะช่วยปั๊มอ่ะกรมทรัพย์ยกมือปั๊ม ถ้ามีเจ้าภาพจัดการ ผมเชื่อว่าทำได้ในสภาพนั้นซึ่งไม่มีอุโมงค์ยักษ์นะครับหรือย้อนไปทั้งผู้ว่าพิจิตรซึ่งคนก่อตั้งเดอะเบสอะไรต่างหรือผู้ว่าจำลองใช่ไหมเขตไหน ผู้อำนวยเขตผู้อำนวยการเขตต้องรับผิดชอบ อย่าว่าจะหลบน้ำเลยหมาตายบนถนนที่รถทับไปมาจนเหลือแต่ วิญญาณเลยเนี่ยนะฮะ นะเมื่อก่อนเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ผมคิดว่าทุกอย่างหายไประบายน้ำก็ต้องเขาบอกมีบริษัทรับจ้างมาระบายนะผมก็ไม่แน่ใจผมยังไม่เคยเห็นมาเลยมานะฮะ เมื่อก่อนใช้นักโทษใช่ไหมนะครับอะไรต่างๆผมคิดว่าขาดขาดการจัดการตรงนี้ไปว่าให้ร่วมได้ไงขาดเจ้าภาพอะไรต่าง นะผมเน้นว่าแต่ตอนนี้รู้สึกทหารปล่อยมือให้อิสระก็กลับไปเหมือนเดิมหรือเปล่าไม่ไม่ไม่ได้เรียกร้องทหารนะครับเดี๋ยวหาผมเชียร์ทหารนะครับ ทีนี้ประเด็นมาดูอันหนึ่ง ข้อจำกัดอีกอันหนึ่งก็คือรามอินทราเห็นว่า น้ำท่วมที่เรียกว่าผมเรียกว่าน้ำท่วมในขันเนี่ยนะครับคือน้ำท่วมจากทางเหนือมาเรามีเวลาหายใจนะใช่ไหมโอ้ต้องเป็นเดือนมาเว้ย สบายเรามีสปพอะไรย้ายไปเรื่อยเลยนะ ดอนเมืองตะกี้ที่อาจารย์สิตางตกใจใช่ไหมผมก็ไม่เชื่อดอนเมืองจะท่วมสปพอยู่ดอนเมือง อาจารย์ผมซึ่งอยู่ที่เกียวโตแกจดหมายมาเลยว่าอีเมลมา รู้หรือเปล่าว่าสองสี่แปดแปดรัฐบาลไทยให้น้ำท่วมดอนเมืองเพื่อให้เครื่องบินญี่ปุ่นลงจอดโอ้โหผมสวยแล้วนะท่วมจริงๆด้วย นะฮะคือใช้น้ำเพื่อจะไม่ให้เครื่องบินญี่ปุ่นเราอยู่อีกฝ่ายหนึ่งนะฮะดอนเมืองท่วมได้ไหมได้ท่วมได้นะอันนี้สดๆร้อนๆปีห้าสี่เลยนะผมรู้ก่อนสองวันผมก็เลยเพ่นแล้วใช่ไหมดอนเมืองยังท่วมเพราะว่าเดี๋ยวกลัวเครื่องบินลงหรือเปล่านะครับ ร้านร้านก็คืออย่างนี้ อี เอ เอ ผมเป็นคณะกรรมการนี้เห็นว่าจุดอ่อนถ้าเป็นงานอย่างอื่นการสร้างรถไฟฟ้าการสร้าง รถไฟมี อี เอ เข้ามาแต่ถนนเนี่ยเป็น อี เอ ที่ตลกที่สุด ถนนทั้งเส้นจะเข้า อี เอ ได้ต่อเมื่อสองประการ หนึ่งบ้านผมอยู่ติดโบราณสถานหรือเปล่า หรือไม่เกี่ยวน้ำท่วมเลยนะ อันที่สองผ่านผ่านเพผ่านเขตอุทยานขายปะ หรือเปล่า นอกนั้นไม่ต้องผ่าน เพราะเราก็เลยจะมีกรณีที่ถนนทั้งเส้นสร้างมาได้เว้นอยู่หนึ่งกิโล คุณคงเห็นแล้วตรงที่เขาใหญ่ใช่ไหมมีประเด็นอยู่ตรงนั้นนะตรงอื่นสร้างได้นะแต่จอคอหอยอย่างเงี้ย เวลาเข้าพิจารณาผมจะทำยังไงจะไม่ให้ได้ไงเขาสร้างมาทั้งเส้นแล้ว นี่คือข้อจำกัดของ อี เอ เอ เพราะ อี เอ ในกทมก็ทำเลยรามอินทราหลังจากทำทำถนนเยอะแยะเลยนะปิดล้อมทั้งหมดซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าถ้าผ่าน อี เอ บ้างเนี่ยก็จะได้ทบทวนว่าเมื่อทำแล้วเนี่ยจะแก้ให้หมู่บ้านเหล่านั้นอย่างไร เป็นจุดวิกฤตต้องมีปั๊มมีอะไรไหมอันนี้ปรากฏว่าเขาตื่นตอนเช้าขึ้นมาเจอน้ำเลยนะครับ ตรงนี้เป็นผลจากการแล้วตอนหลังก็มีโครงการหลายอันซึ่งเขาจะยกเว้นไม่ต้องทำ อี เอ โอ้ น่ากลัวนะครับเพื่อจะให้บ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองศรีวิไลอะไรที่เขาว่าไป นะครับซึ่งจะสร้างรถไฟฟ้าเยอะเลยปีนี้ปีห้าเก้าก็จะ พี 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 ได้ซ้ำใช่ไหม พี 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 คือให้เอกชนมาลงทุนเนี่ยนะครับแต่ตรงนี้นะผมขีดเส้นใต้ตรงถนนเนี่ยทั้งประเทศทำเฉพาะสองกรณีเอง นะครับนครศรีธรรมราชเขาเขาไปใกล้พระธาตุเพราะนั้นไม่ต้องทำ ก็จะทำลายระบบระบายน้ำทั้งหมด ระบบระบายน้ำกับคมนาคมนี่ขัดแย้งกันเลยโดยปกติ นะถมคันมาน้ำท่วมเราเห็นเพราะฉะนั้นตรงนี้ถึงเวลาที่จะต้องทำร่วมกันแล้วอย่าง หรือถ้าทำแล้วก็ต้องดูผลกระทบจะต้องแก้ยังไงไม่ใช่รอให้ท่วมแล้วถึงเห็นนะครับก็คงไม่ต้องจ้างที่ปรึกษามั้งใช่ไหมครับนะฮะประหยัดไปเยอะเลยนะครับ นะฮะทีนี้ในประเด็น ต่อมานะฮะเรื่องของ สิ่งที่ออกแบบก็พูดเน้นจากบัญชานิดหนึ่งนะครับเห็นว่าข้อปกติเวลาเราระบายน้ำเนี่ยนะครับก็จะใช้ระยะเวลาที่น้ำ ไหลบนผิวดินมาลงเส้นท่อ แล้วก็เส้นท่อใช้เวลาเท่าไหร่กทมก็มีข้อตกลงที่ใช้อยู่สิบห้านาที ที่ปากท่อ หมายว่าน้ำเวลาฝนตกมาผิวเนี่ยใช้เวลาสิบห้านาที แล้ววิ่งในเส้นท่อเส้นท่อยาวเท่าไหร่เอาสี่สิบห้าหารถามว่าทำไมเอาสี่หารเอาความเร็วที่ไม่มีการตกตะกอนในเส้นท่อ นั่นคือข้อตกลงของเดิมแต่ตอนนี้ ทบทวนหรือยังว่าสิบห้านาทีใช้ได้ไหมนะครับ นะฮะอันนี้ก็ต้องทบทวนเพราะเห็นว่าเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะข้อตกลงเดิมน้ำเสีย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของน้ำใช้ และหรือหนึ่งครัวเรือนหนึ่งลูกบาศก์เมตร อันที่สองน้ำซึมเข้าเส้นท่อหนึ่งกิโลเมตรยี่สิบคิว นะเห็นลักษณะพูดถึงเหมือนเป็น single house เป็นบ้านเดี่ยวใช่ไหม แต่ตอนนี้อาคารสูงขึ้นมาทั้งหมดปุ๊บพร้อมกันเอาน้ำทิ้งลงมาพร้อมกันเนี่ยเจอกับฝนเนี่ยตรงนี้ต้องทบทวนหรือเปล่า นะครับ ยังไม่มีเจ้าภาพนะครับ นะหรือระบบน้ำเสียที่ลงมาเขาบอกให้มีการตรวจวัดได้ไปตรวจสอบแล้วอย่าง ผมเห็นมีหมดอ่ะมีเวียซึ่งเป็นฟันเลื่อยเพื่อวัดแต่ไม่เคยมีการรายงานว่าลงมาเท่าไหร่ นะครับแต่สิงคโปร์จัดการหมดนะครับสิงคโปร์พื้นที่ครึ่งหนึ่งของกทม จัดการทั้งหมดนะครับ ซึ่งตรงนี้ต้องทบทวนหรือเปล่า ผมคิดว่านะเพื่อจะให้การออกแบบสอดคล้องผมว่าก็ต้องคุยกันเอายังไงขนาดท่อพอไหมถ้าไม่ท่อแก้ยังไงนะฮะก็ต้องเอาพระเอกของผมก็คือคันปิดล้อมตอนนี้ยังไงเราก็ต้องใช้ปั๊มมาเนี่ยเพื่อจะทอยเฉลี่ยความทุกข์ตอนนี้มันไม่ได้รู้เฉลี่ยยังไงมันรวมหมดเลยทุกข์เท่ากันอาจารย์สิตาก็ส่งลูกไม่ได้ผมเกษียณแล้วก็นอนอยู่บ้านออกมาไม่ได้นะฮะนะครับอันนี้ก็คือ อยากให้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 ดูตรงนี้นะครับ ก็มีกับในส่วนในอนาคตอย่างที่ว่านะครับก็ต่อไปนิดหนึ่งนะครับผมคิดว่าก็ต้องอย่างที่ว่าหนึ่งคือทบทวนนะครับแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องให้ประชาชนรับรู้ในเรื่องปัญหาจะแก้ยังไงนะฮะ polder ผมคิดว่าก็กลับลงไปสู่ระบบชุมชนที่ดีในการดูแลได้นะครับซึ่งสามารถทำได้ไหมผมว่าต้องทำได้นะถ้าทำไม่ได้นี่ นะ นะครับหรือทุกส่วนนี่จะต้อง delay น้ำทั้งหมดเวลาเท่าไหร่สิงคโปร์อย่างเวลาน้ำท่วมเนี่ยเห็นว่าปีนึงก็เคยท่วม อ่า Orchard Road ทุกคนก็รู้จักดีตอนหลังทุกคนก็จะต้อง delay ในช่วงฝนตกเพื่อเก็บไว้ในอาคารในหลังคาอาคารเรื่องต่างๆหรือเก็บไว้ในพื้นที่นะครับอาคารสูงนี่ผมคิดว่าต้องรับผิดชอบต้องทบทวนพรบอาคารสูงหรือไม่นะครับที่จะต้อง ต้องมาดูตรงนี้นะครับอ่าครับทศกิจแล้วครับผมพูดมากเกินสิบห้านาทีโอเคครับ
ขอบพระคุณค่ะอาจารย์ อาจารย์ teekawuth บอกมีความทุกข์เท่ากันนะคะอาจารย์สีตางส่งลูกไม่ได้ อาจารย์ที่เกษียณแล้วอยู่บ้านออกมาจากบ้านไม่ได้อันนี้เป็นความทุกข์นะคะอาจารย์ อาจารย์ teekawuth พูดถึงถ้าหากว่าเป็นกรณีของน้ำเหนือเรายังมีเวลานะคะถูกต้องเลยค่ะอาจารย์ พอย้อนไปถึงปีห้าสี่ที่ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครท่านอ้างถึงท่านบอกว่าคือตอนปีห้าสี่เนี่ย วันที่ห้าตุลาคมน้ำเริ่มท่วมเข้านิคมอุตสาหกรรมรัฐสหรัตนนครวันที่หกเข้าแฟคทอรี่แลนด์วันที่แปดค่ะ ภาพข่าวกรุงเทพมหานครท่านผู้ว่าจัดพิธีบวงสรวงพระแม่คงคาเพื่อขอให้น้ำลดอย่างรวดเร็ว มีเวลาจริงๆด้วยค่ะอาจารย์แต่น้ำฝนมันไม่ทันนะคะมันขอ ขอพระแม่คงคาไม่ได้นะคะเป็นฝนในพื้นที่
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นานแล้วแผ่นดินที่งดงามจะคืนกลับมา